ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Battle วันนี้ครับ เป็นของใหม่ที่เพิ่งออกกันเลยนะครับผมนะนั่นคือ
อ่าฮะ
Nova Grappler ครับ สายบีเดตี้ไม่ใช่ <laughs> สายใหม่นะครับ สาย G ผสมกับสัตว์เทวะเนาะ
อ่าฮะ
กับ Gear Chronicle ครับอันนี้ก็เป็นสายมันยังเป็นสายไม่ได้อะก็เป็น Gear Chronicle อะ
อืมใช่
นะครับเป็น Chronojet นะเรียกง่ายๆแล้วกัน
ผสม CP 1แล้วกัน
ใช่ผสม GCP 01 เนาะโอเคครับ
อ่าฮะ
เรามาเริ่ม battle กันเลยครับในวันนี้นะครับ
อ่า
นะของใหม่ทั้งคู่ครับ จาก GCP 01 นะครับผม เปลี่ยนเท่าไหร่
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
สองสองก่อน
โอเค นะ นี่เป็นไงขากล้องใหม่เราเก็บเฟรมได้ครบด้วยนะครับ
ตัวหลวงมั้ง
ทำแบบหนังผีวะ
ทำไมอ่ะ
ต้องมีล้อต้องมีล้อแล้วเลื่อนไป
เราต้องเลื่อนไปด้วย
ดอลลี่ดอลลี่
ดอลลี่
เช่าดอลลี่มา
ฮะเล่นถ่ายอยู่มีอะไรพุ่งขึ้นมาหน้าจอ
ดอลลี่
ดอลลี่ที่ปลาสวายปะ
ฮะเออ นั่นมันดอลลี่
อ๋อเหรอ
ที่อยู่ในเรื่องนีโม่อ่ะ
เออ
อ๋อสไฟอิงดอลลี่นะ
แล้วแปะ
อืมห้าโอเค
อ๋อ เล่นกันไปนู่นเลย
เดี๋ยวก่อนตัว
โนวาเริ่มก่อนนะครับนะ
ไป
อ๋อไหลออกข้างครับ PG ลงนะครับผม
อ่ะอ่าเนาะ
อ่านแล้ว
ท่านจัว
โอเคไลท์เป็นทิ้งไตนะครับถอยออกหลังแวน
อืมนี่แหละ
เอ้า ไม่ตีครับเดี๋ยวจบ
ตีตี
ไม่ใช่
ไม่กาดไม่กาด
12นะครับ
เช็คทางแวนจัว
กูแพ้ไปอ่ะ
ครูแฮงค์นี่แสดงว่าเมื่อคืนครูกินมาหนักใช่ไหม
แทงเลย
พอเลย
เข้าเข้า
10,000
รอพลังงานจบ
เอ้าเจ็บจั่วทั้งคู่เลย ให้ตายสิ
เนาะ แวน จัวคอเลยคอเลย ไม่ใช่
ครูแฮงค์ไงครูเมื่อคืนกินหนักไปหน่อย
อ๋อแทงเลย
ใช่ครูแฮงค์
อ่ะตี
กาด
เช็ค
มิกาดนะครับผมมิกาด
ผ่าน มิดการ์ดนะไปถึงโลก
มิดกาด
ถ้าอยู่แอดการ์ดนี่มีเทพทอ
กาดมิดอย่างเงี้ย
ไหนเทพทอไหนเทพทอ
เทพทอ
<laughs> พูดรู้หมาปั๊บเลยนะของเขาแรงจริง
14
กี่เลนครับ
14
ถ้า18นี่เขาให้เลือกตั้งเลยนะ
นะ ยังไงดีวะ เอ้า เป็นเพอร์โซนานี่หว่า
แน่
มีหรือเปล่าเอาแค่นี้ดีกว่า16
เท่าไหร่นะ มันพลิก
จะมีหรือเปล่าแค่นี้
เดียว
อันนี้ดีกว่า
ได้เช็คเจอก็ใช้ได้อะ
ดูพลัง
เข้าด้วยว่ะ
ฮิวได้
พลังแวนจั่ว
ใช่เปล่าใช่เปล่า
มีเปล่ามีเปล่า
ใช่เปล่าเนี่ย
นี่ของเก่าของแท้เลข3ต้องเบี้ยว
ใช่ เลข3จะเบี้ยวไปทางขวานิดนึง
เป็น
ล็อตแรกล็อตแรก
ยืน14ใช่ไหม
อืม เออ
ภูมิบอกก่อนไอตัวเนี้ย stand ขึ้นมามันจะบวก 3,000 ด้วยนะเพราะว่ามันได้เป็นผลของเอฟเฟกต์ตัวมันนะครับและไอ
ใช่
unit เนี้ยจะเพื่อข้างหน้าเป็นสัตว์เทวะมันลุกมันจะลุกตามด้วย
ใช่
เดี๋ยวน้องเขางง
ถูก
เท่าไหร่17
ไป5,000 ผ่านได้
เป็นไงล่ะสัตว์เทวะล้วนหมดนี่
แอน
สัตว์เทวะล้วนหมดนี่
พอเวลาสไตล์ก็ทิ้งวิกเตอร์อย่างเงี้ย
วิกเตอร์
ทิ้งวิกเตอร์
เล่นสัตว์เทวะเลย
เล่นสัตว์เทวะไม่ใช่แล้ว
ไฟแรกใครดีวะ
อ่าฮะ ใครดีว่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าไม่ใช่ ว่าไงเป็นใคร
คนนี้คนนี้
เป็นไอ้นี่ใช่ป่ะที่อยู่ในตามห้างอ่ะไอ้เคาน์เตอร์
ชัดแหละ อะไรอ่ะ ใครอ่ะ
บิสาด
ต้องคว่ำเลยนะต้องคว่ำ
ต้องความถ้วยความถ้วย
แต่ชาเขียวคว่ำไม่ได้
หก
ชาเขียวมันคว่ำเช้า
ชาขาวอ่ะ
คว่ำค่ำ
ไอ้นั่นมันชามหรือเปล่า
อ๋อเหรอ สตันอ่ะ
ตีแวน
ไม่กล้า
ออเดอร์บัส นี่ว่ะ ไปกลับหลุม
หงายตัวเองหนึ่งตัวหงายใครก็ได้หนึ่งตัว
ไหนใครก็ได้หนึ่งตัว
เดี๋ยวมันไหนก็ได้เดี๋ยวน้องๆเขาจะมีจีโซนไม่ดูงงกับสนามโอเค
อ่าฮะ ไม่กาดเนาะ first second first
ไม่มีอะไรเลย trigger ใส่ไปเลย
ใส่สิ ข้าง
เฮ้ย
9,000 เท่ากัน
12
9,000 มันตี van เท่านั้นที่บู12
อ๋อ
สไตล์ไม่หายเลย ไม่น่าเล่นเลย
เนี่ยสไตล์ตีข้าง เธอหน้าไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนขอดูนะ
ว่าไงว่าไงตัวไหนตัวไหน ตัวไหน ว่าไป นี่ใหม่มากอ่ะดูดิยังนั่งอ่านอยู่เลย
นั่งอ่านเทคกันอยู่ฮะ
เอ้าไม่เล่นวิกเตอร์แล้ว
เฮ้ยนี่ทิ้งไว้ละ
<laughs> ทิ้งไปแล้ว
โอ้
ไปฮิตลุกใช่ไหม
เฮ้ย
ฮิตลุกดิฮิตลุกดิ ตัวเด็กโอ้รออะไร
ครูไม่สบายครูแฮง
กูแฮง
เมื่อคืนดื่มหนักไปเลย เฮ้ยมาว่ะ
5,000 5,000ก็ตีได้ ตั้งก่อนเลยอย่างแรก
14,000
เฮ้ย
2 3-1ฮิตลุกหนึ่งตัว PG มีในหลุมเปล่า PG
ไม่มีไม่มีฮะ
ไม่มีนะโอเคเช็ค หนึ่งโอ้มาแล้วครู มองค้าง
ไม่เข้า 5,000ผ่าน
โอ้ยไม่ MVP เลยอะ
ใน MVP
สู้ลูลูไม่ได้
เออ Play of the
Player Player of the Game
ยกให้เลย Play of the Game อะ
มือกี่ใบอ่ะ 6เลยเหรอ
แปด
8โหเล่นไม่ถูกเลย
มือแปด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 
ใครดีเนี่ย
โคนอสโคนอสเขาก็ไม่มี
แปด
อืม อ่ะ
ฮะ
เฮ้ย โอเค
ไซเบอร์คอปไม่ใช่
จะใส่ก็
เดี๋ยววะ
ใช้ก็ใช้ได้แล้วแต่
ใช้ได้ใช้ได้แล้ว
เผื่อผมไม่มีPG หรืออะไรเงี้ย
มันต้องห้ามศูนย์การ์ด ตอนตีนะ
ตอนตี ทำอะไรได้วะเก็บไปเถอะ
อ๋อ
เอานี้เถอะ
แล้วจะหงายใครวะ
จะง่ายใคร
หงายตัวเองเหรอ
ไม่หงายใครจะหงายใครในเดะในชุดละ
ตีเป็นแสนเป็นล้านมาผิด
เอาเหอะเอาเหอะ ตีไปเถอะตี
อ่ะความ
ความหนึ่งไม่การ์ดไม่ได้สองคีความหงายท่านหงาย
หงายสิครับ
ใหม่จริงอ่ะดูดิคนเล่นมันยังเบลอเลย
ขอโทษขอโทษ
เฮ้ย
ขอโทษครับ ผมเพิ่งได้เด็กมาเมื่อกี้ครับขอโทษครับ
3-1 2 คี
เจ็ดเค
ศูนย์ห้ามการ์ด
ไม่กล้า
เป็นไงล่ะ เจ็บ
1
ลึก
2 3
บาดแผล สองรอบแล้ว
จั่วพลัง
ทั้งดีเสียทั้งช็อตกัน ยังขนาดนี้
ไป ไป
เฮ้ย
อยู่ไม่ไหวพันเดียว
อืม อืม
ไปต่อ
ไหน
ยังไง
หนักก็ดี ตีไม่เข้า ลองหงายไป
อืม
บึบเรียบร้อย
14
เอาก่อนเลยว่าเฮ้ยสไตล์เฮ้ยสไตล์กลับด้วย สไตล์ใจเย็นกลับด้วยกลับมาด้วย
4ใช่ไหม5,000
16
ช็อตแรกโนกาด
สแตนลุกตาม
บวก8
เอาอันนึงเป็น 3,000 อันนึงเป็น 5,000 ก็ได้เอาเลือกทั้งสีเนี่ย หรือจะเป็นเม็ดพลังเลยก็ได้
นี่ไงเคาน์เตอร์วางก็ได้
เคาน์เตอร์วางไม่ได้เคาน์เตอร์ต้องยิงกัน
ขาดปะ
ฮะ
26
ช็อตแรกโนกาด
เราพลังครั้งนี้บวกไปบวก5
อ่ะบัตรก็ได้
ดำ
ไม่ตัวตัว
ตีเสร็จลุก
ตี ทิ้ง2
ทิ้งสองใบ ครูนอนไม่ค่อยหลับครูแฮง เอายังไง ใครดี
ตี31
แต่ไม่ที่ไหนนี่กลางเดือนเอง
โนกาดโนกาด
รอพลัง ครั้งนี้เจอ
อ่าฮะบวกอีกห้า
ชี้พลังข้างทั้งหมดข้างหมดเลย
อือฮึ
อีกห้า
ดำ
รวมไปแดมหนึ่ง
พลังแวน
เดี๋ยวเตรียมให้อีก5
นี่บวกไป15,000 15,000
18,000
บวกไป18,000 18,000บวก9
หมื่นชิบหายเลยทีนี้ 27
27 27 27บวก5 32
32
โอ้ย
2 คี
พลังแวนจัว
2 คีนะ
ฮะ
2ที2ที
อ่ะจัวกันแต่ได้ฮิวตาย
ตายจบแล้วครับการต่อสู้ระหว่างโนวานะครับผมกับ
ไม่พอ
Gear Chronicle โนวาแรงจริงยิ่งจัดอย่างเงี้ยคือ
บวก5บวก8บวก8อีกรอบ
ไม่คือเอาจริงๆคงจะมีน้องๆถามเราแหละว่าทำไมพี่จัดถึงจัดเป็นรวมกับสายสัตว์เทวะเพราะว่าเราจำลอง skill ของตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยของภาค G มา
อ่าฮะ
เพราะมันยังไม่ออกแค่นั้นเองนะครับเราก็เลยใส่พวกนี้เอาไว้นะครับนะยังไงก็ลองดูแล้วกันพี่เลยใส่เป็นสัตว์เทวะไว้หมดแค่นั้นพลังมันจะบวกเท่าไหร่นะถ้าจบถ้าครูแฮงมันจับลุงมาอีกมันจะเท่าไหร่บวกอีก 8,000 เป็นเท่าไหร่
อันนี้บวกไป 26,000บวกไป26
28,000 6
14บวก26 40,000
40,000เนี่ยมันจะลุกได้ 40,000อ่ะแล้วคิดดูถ้าเป็นของภาค
40,000
G มันบวก 5,000นะหนักกว่านี้อีกนะครับนะก็วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเกียร์ไม่ใช่ไม่เก่งนะแต่คือไอ้นี่มันมีของเก่าไง
อืม อืม
เกียร์มันไม่มีของเก่านะครับนะ
ดูมือสิ
ยัง ใช่
30,000
ลงมาต่ำหน่อยลงมาประมาณตรงนี้น้องได้เห็น นะครับนะก็จบแล้วจบแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับก็อย่างเช่นเคยถ้าชอบกดไลค์ติดตามกด
ได้อันนี้ 20,000
Subscribe นะจ๊ะแล้วก็ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand และ TRAP Channel นะครับผม
เดี๋ยวจำช็อตนี้ได้
จะมีคลิป Battle สนุกสนุกอย่างนี้ให้ดูแน่นอนสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมกะบาซ่าชั้น 5 ผู้หนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิป Battle ครั้งต่อไปผมสวัสดีครับ